สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เรียนภาษาไทยไปแล้วก็ต่อด้วยวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เอ๊ะวันนี้เมื่อวาน เอ๊ะเมื่อวานสินะ คุณครูได้สอนเรื่องการลบโดยการเปรียบเทียบไปนะคะนักเรียนก็จะเห็นถึงความแตกต่างของการลบ การลบโดยการเปรียบเทียบจำได้ไหมคะว่าคืออะไร การลบโดยการเปรียบเทียบก็คือการนำสิ่งของสองอย่างมาเปรียบเทียบกันว่าอะไรมากกว่า อะไรน้อยกว่า และจำนวนที่มากกว่าคือตัวตั้ง จำนวนที่น้อยกว่าคือตัวลบนะคะ นั่นคือการลบโดยการเปรียบเทียบ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการลบโดยการเปรียบเทียบอีกครั้ง การสอนป หนึ่งนะคะ สิ่งที่จำเป็นมากก็คือการสอนในสิ่งที่ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะเด็กป หนึ่งยังเด็กยังเล็ก เขาเรียนรู้ในการสิ่งที่ทำทำซ้ำๆจนเกิดความเข้าใจ เราจะเร่งรีบไม่ได้ว่าเร็วหน่อยเร่งหน่อยลูกไหนๆรีบทำเก็บทำก็ตลกเก็บเราจะใช้คำนี้บ่อยมาก แต่ผู้ปกครองรู้ไหมคะ ยิ่งเราพูดให้เขาเร่งเท่าไหร่ เขาจะยิ่งช้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องใช้อารมณ์กับลูก หรือไม่ต้องโมโหหรือมีอารมณ์กับลูกนะคะ เราให้เวลาเขาหน่อย แล้วเขาจะไวขึ้นนะคะใจเย็นๆค่ะมาดูค่ะ การลบในการเปรียบเทียบของเราในวันนี้ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอย่อหน่อยนะลูกนะขอปรับสไลด์นิดนึงนะคะ ปรับให้คุณครูตัวเล็กลงนะคะ นักเรียนจะได้เห็นเนื้อหาในบทเรียนมากขึ้นนะคะเอาละค่ะ ในภาพนี้นักเรียนเห็นอะไรบ้าง สิ่งที่นักเรียนเห็นในภาพนะคะ คุณครูกำลังชี้ให้นักเรียนเห็นนะคะ มี มีขวดนะคะ มีขวดสีขาวยาวๆ นักเรียนนับสิคะว่ามีขวดอยู่กี่ขวด นับพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง นะคะ อ่าคุณครูขยายให้กว้างขึ้นนะคะ นักเรียนจะได้เห็นชัดเจนนะคะ โอเคค่ะ ชัดขึ้นแล้วนะลูกนะ โอเคนะคะ มีขวดนักเรียนนับขวดพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ขวดสีขาวมีอยู่เจ็ดใบ แต่เรามาดูค่ะ เป็นรูปขวดสีฟ้าบ้างว่ามีกี่ใบค่ะ หนึ่ง สอง สาม ขวดสีฟ้ามีกี่ใบคะ ใช่แล้วค่ะ มีสามใบ กะด้วยสายตาก็รู้ว่าขวดสีขาวมีมากกว่าขวดสีฟ้า ขวดสีขาวมีอยู่เจ็ดใบขวดสีฟ้ามีอยู่สามใบแล้วเอา แล้วเราเอาจำนวนไหนเป็นตัวตั้งคะ ใช่ค่ะเราเอาจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนั่นก็คือจำนวนเจ็ด เจ็ดมอากอมากวอากวามาเอกกว่าเจ็ดมากกว่าสามอยอูยูมาเอกอยู่เจ็ดมากกว่าสามอยู่ เท่าไหร่คะ การนับว่ามากกว่าน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่คุณครูสอนไปแล้วเมื่อวานให้นักเรียนจับคู่ในส่วนที่ สัมพันธ์กันคู่กันและนับจำนวนที่ไม่มีคู่ จำนวนที่ไม่มีคู่คือจำนวนส่วนที่เหลือเป็นส่วนที่มากกว่าหรือน้อยกว่าอยู่ นะคะ นับส่วนที่เหลือค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นเจ็ดมากกว่าสามอยู่สี่เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่าเจ็ดลบสามเท่ากับสี่นั่นเองค่ะ ต่อมา แล้วสาม เป็นไงคะ สามมากกว่าหรือน้อยกว่าเจ็ดคะ สามน้อยกว่า สามนอยน้อยไม่โทน้อยกวอากวาไม่อีกกว่าสามน้อยกว่าเจ็ดอยู่เท่าไหร่คะก็เหมือนกันส่วนที่เหลือส่วนที่ไม่มีคู่ตรงนี้แล้วก็นับส่วนที่เหลือค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ สามน้อยกว่าเจ็ดอยู่สี่ ประโยคสัญลักษณ์ก็เอาตัวที่มากกว่าเป็นตัวตั้งเราจะเอาสามตัวตัวที่น้อยกว่ามาตั้งก่อนได้ไหมคะไม่ได้ค่ะ เหมือนนักเรียนจะเอาสามมาไว้ข้างหน้าเราก็ไม่สามารถจะ ทำการลบได้นะคะเราต้องเอาจำนวนที่มากกว่าเช่นเจ็ด ก็คือเจ็ดมากกว่าเจ็ดลบกับสามจำนวนที่น้อยกว่าเจ็ดลบสามจึงเท่ากับสี่นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะนักเรียนนักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นนะคะ นักเรียนเห็น เป็นกล่องหรือเปล่าเอ่ยเป็นกล่องรังนะคะกล่องรัง กล่องรังนะคะ ในกล่องใบนี้กล่องสีน้ำตาลกับกล่องสี สีอะไรอะคะสีม่วงหรือเปล่า กล่องสีน้ำตาลกับกล่องสีม่วง ถ้านักเรียนกะด้วยสายตา กล่องสีอะไรมีจำนวนมากกว่าคะ ค่ะกล่องสีม่วงมีจำนวนมากกว่า มีจำนวนมากกว่ากล่องสีน้ำตาล แล้วกล่องสีม่วงมีจำนวนเท่าไหร่ไปนับกันค่ะ กล่องสีม่วงมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราเขียนแทนด้วยเลขสิบนะคะสิบมอากอมากวกว่ามาอีกกว่า กล่องสีสีน้ำตาลมีเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกล่องสีน้ำตาลมีอยู่แปดใบ สิบเป็นตัวตั้งแปดเป็นตัวลบ สิบมากกว่าแปดอยอูยูไม้เอกอยู่สิบมากกว่าแปดอยู่เท่าไหร่แล้วก็นับจำนวนที่เหลือนะคะ มากกว่าอยู่เท่าไหร่คะ ส่วนที่เหลือไม่มีคู่เห็นไหมคะก็มีหนึ่ง สอง สิบมากกว่าแปดอยู่สองเราสามารถเขียนได้ว่าสิบลบแปดเท่ากับสองเพราะสิบเป็นจำนวนที่มากกว่าเป็นตัวตั้งแปดเป็นจำนวนที่น้อยกว่าเป็นตัวลบสิบลบแปดเท่ากับสองนะคะแล้วแปดล่ะแปดน้อยกว่าสิบอยู่เท่าไหร่ก็เหมือนกันแปดก็น้อยกว่าสิบอยู่เท่าไหร่คะหนึ่ง สองน้อยกว่าสอง แปดน้อยกว่าสิบอยู่สอง สิบลบแปดก็จึงเท่ากับสองนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะที่นักเรียนตั้งใจฟังการลบเป็นสิ่งที่ไม่ยากเลยนะคะโดยเฉพาะการลบโดยการเปรียบเทียบนะคะมาดูกันค่ะว่าการบ้านวันนี้คุณครูให้ทำหน้าไหนค่ะ นักเรียนนำหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะจากนั้นให้นักเรียน เปิดไปในหน้า คุณครูเพิ่มนี้ให้นะคะในหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ดนะคะมีอยู่แค่สามข้อเท่านั้นเองคุณครูจะไม่เน้นให้ใบงานเยอะนะคะไม่อยากให้เป็นภาระผู้ปกครองค่ะเท่านี้คุณครูก็เกรงใจมากแล้วสำหรับที่ท่านต้องสอนนักเรียนที่บ้านนะคะ อ่านละค่ะนักเรียนเปิดในหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะอ่านคำสั่งก่อนทุกครั้งเดี๋ยวคุณครูจะขยายให้นักเรียนเห็นได้ชัดเจนนะคะ อ่าโอเคค่ะได้แล้วค่ะ นักเรียนดูการบ้านนะคะเขาบอกว่า ตอเออมอเติมตออัวตัว ลอเอขอเลขสออาสะดอแองอแดง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในสี่เหลี่ยมลอแอะและ ขอเอียนอเขียนและเขียนปรอัประยอโอกโยกประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบนั่นหมายความว่าให้นักเรียนนับจำนวนแล้วก็เขียนลงไปนะคะดูก่อนว่านับจำนวนอะไรเป็นยังไงจากนั้นเขียนประโยคสัญลักษณ์ไปดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียนเห็นภาพอะไรคะ ค่ะแอปเปิลแอปเปิล มีจำนวนเท่าไหร่คะแอปเปิลกับกับอะไรคะกับส้มนะคะแอปเปิลกับส้มเออกะด้วยสายตาแอปเปิลกับส้มอะไรมากกว่าคะ ใช่ค่ะแอปเปิลมากกว่าแอปเปิลต้องเป็นตัวตั้งส้มต้องเป็นตัวลบแอปเปิลมีเท่าไหร่คะหนึ่ง สองก็เขียนมาแล้วว่าสองมอากอมากวอากวามาเอกกว่าสองมากกว่าส้มส้มมีเท่าไหร่คะมีหนึ่ง สองมากกว่าส้มอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เอาจำนวนที่ไม่มีคู่จำนวนที่เหลือตรงนี้มาเขียนมีเท่าไหร่คะหนึ่ง สองมากกว่าหนึ่งอยู่หนึ่งก็เขียนหนึ่งพอเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็เขียนว่าสองลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะคะหรือหนึ่งนอยน้อยไม้โทน้อยหนึ่งน้อยกว่าสองอยู่เท่าไหร่หนึ่งน้อยกว่าสองอยู่หนึ่งน้อยกว่าสองอยู่เท่าไหร่คะ ก็ส่วนที่เหลือก็คือหนึ่งนั่นเอง เข้าใจไหมคะ เท่านี้เองค่ะ ประโยคสัญลักษณ์เขียนแค่ บรรทัดตรงกลางเท่านั้นนะคะ ใบงานไม่ยากใบฝึกหัดไม่ยากนะคะ ให้ผู้ปกครองเป็นพี่เลี้ยงได้ แต่ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองทุกๆครั้งนะคะ คุณครูรักและคิดถึงนักเรียนมาก หากรักและคิดถึงครู มองตัวหนังสือที่ในหนังสือนะคะ อ่านและเขียนเยอะๆ นักเรียนจะได้เก่ง หากมีหากเราได้มีได้มาเรียนที่โรงเรียน ครูหวังว่านักเรียนของคุณครูทุกคนจะนำของขวัญให้มาฝากคุณครูก็คืออ่านออกเขียนได้นะคะ สู้ๆและเป็นกำลังใจให้กับผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะ ด้วยความรักและคิดถึงทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ